ค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ใน channel By MayGam andBornac ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ไม่ได้อยู่บ้านของเมย์ เมย์อยู่บ้านของคุณพ่อนั่นเองนะคะ ใน นครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าบ้านเมย์ไม่บ้านของพ่อเมย์ไม่สวยยังไงก็ไม่ต้องมาว่ากันใต้คลิปนะคะ ก็ เมย์ก็ไม่ได้รวยมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของที่เมย์จะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ที่เมย์มาซื้อที่นครศรีธรรมราชนะคะคือซื้อทีเดียวไปเลยนะคะ ก็ ไม่ใช่ซื้อวันเว้นวันนะคะ ซื้อทีเดียวไปเลยค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาดูของแถมกันก่อนเลยนะคะ ของแถมก็จะเป็นบานาน่าอีโมจินะคะ ตัวนี้นะคะนุ่มสโลว์มาก คือถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็นี่จะเป็นของแถมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูของที่เราซื้อมากันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นปังยาวๆนะคะ นุ่มมากสโลว์ด้วย จริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถยืดได้ด้วยนะคะ แต่ว่ายืดได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เลยเนาะ ก็แต่ว่ามีขอไม่ยืดแล้วกันนะคะ เพราะว่าอีกมือนึงมันจับกล้องอยู่ เดี๋ยวกลัวกล้องจะหล่นแล้วก็แตก มันก็ไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมีจะมายื่นให้ดูก็แล้วกันค่ะ เราไปดูชิ้นที่2กันเลยนะคะ ชิ้นที่2จะเป็นปังเปียนะคะ ตัวนี้มี ซื้อใหม่นะคะ เมย์ไม่ได้เอาของเก่ามารีวิวนะคะ แต่ว่าปังเปียของอันก่อนเมย์ได้ขายไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เมย์ก็ไปซื้อใหม่มานะ แบบเบามากเลยนะคะ แบบยังไงก็ไม่รู้อะ คือถ้าใครไม่เชื่อว่าเมย์ซื้อใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเมย์ซื้อใหม่จริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่3กันเลยค่ะ ชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็นปังหนอน นุ่มสโลว์ตัวนี้เมย์ก็ซื้อใหม่เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วจะมีแท็กแต่ว่าเมย์ทำแท็กหลุดไปนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชูครีมนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเลอะๆนิดหน่อยนะ บอเชนนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ลูกเจี๊ยบหรือลูกเป็ดหรือลูกไก่จะอะไรก็แล้วแต่นะคะ นุ่มสโลว์มาก บอเชนจะเป็นสีม่วงนะคะ คือมันยุ่งยากเพราะว่าอีกมือนึงก็ถือกล้องนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะก็จะเป็นแมวน้ำนะคะ แบบนุ่มสโลว์มาก บอเชนสีฟ้า ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นบันคาวาอี้นะคะ นุ่มสโลมากตำหนิมาแล้วนะคะ แท็กนะคะก็จะเป็นของปอมปอมปุลิน นี่นะคะ ก็ สุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย